ก้อย รัชวินเปิดภาพแรกน้องทะเลพร้อมแชร์ประสบการณ์คลอดลูกสุดมาราธอน สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดครอบครัวคงมาลัยของนักร้องหนุ่มตูน บอดี้สแลม และภรรยาสาวก้อย รัชวิน ก็ได้กำเนิดลูกชายคนแรกน้องทะเล เด็กชายอาชวิน คงมาลัยเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงก็ได้เขียนเล่าประสบการณ์การคลอดธรรมชาติที่สุดจริงยิ่งกว่ามาราธอนใดๆทั้งปวง สัญญาณเตือนมาตั้งแต่คืนของวันที่ สี่ ตั้งแต่ ห้า ทุ่ม แต่แม่ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า เลยเตรียมอาบน้ำสระผม ตัดเล็บรอ เข้านอนเที่ยงคืน แม่เริ่มปวดท้องเหมือนท้องแข็งขึ้นมา แต่ไม่ปวดมาก แม่ก็เอ๊ะ ไม่มั่นใจว่าใช่ใช่ไหม สังเกตตัวเองไปเรื่อยๆ ทุกชั่วโมง ท้องแข็งถี่ขึ้นเรื่อยๆ จาก สิบห้า นาที สิบ นาที จนห่าง เจ็ด นาทีตามตำราที่เคยอ่าน ดูเวลาอีกที เอ้ย ตีห้า แม่ยังไม่นอนเลยจ้า รีบปลุกพ่อ บอกน่าจะใช่แล้วล่ะ ไปโรงพยาบาลกันเถอะ พ่อโลกสุดๆ ฮ่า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  ไปถึง หกโมงเช้า รอจนปากมดลูกเปิด สิบ เซนติเมตร ได้เข้าห้องคลอด หกโมงเย็น สิบสอง ชั่วโมงที่รอคอยได้เจอหน้าลูกครั้งแรก แม่ไม่ได้ทานอะไรเลยนอกจากน้ำ แม่กลัวมากว่าจะไม่มีแรงเบ่งคลอด เพราะไม่ได้นอนทั้งคืนและไม่ได้ทานอะไรเลยทั้งวัน แต่พอรู้ว่าลูกใกล้มา แม่ก็รวบรวมพลังทั้งหมดที่มี เพื่อให้เห็นหน้าลูกให้ไวที่สุด ยิ่งเจ็บมากเท่าไหร่ แม่ก็รู้ว่าจะได้เจอหน้าลูกเร็วขึ้นเท่านั้น มันเป็นการรอคอยที่เจ็บปวดแต่สวยงามที่สุดในชีวิตแม่เลยนะ เพราะพอได้เห็นหน้าลูกและลูกได้มาวางอยู่ที่อกแม่เท่านั้นแหละ ความเจ็บปวดทุกอย่างก็หายไปชั่วพริบตา กลายเป็นความสุขที่สุดที่ยากจะบรรยายจริงๆ ขอบพระคุณคุณหมอมานพและทีมแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตทุกๆท่านที่ช่วยทำคลอดครั้งนี้ให้ผ่านไปอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ขอบพระคุณครอบครัว วงวิริยะและครอบครัวคงมาลัยที่คอยส่งกำลังใจมาให้ตลอดตั้งแต่เราตัดสินใจย้ายมาภูเก็ต ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาในวันที่หลานมา แต่ความรักของคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย และพี่ๆทุกคนก็ส่งมาอย่างไม่ขาดสาย ทำให้เราสองคนอบอุ่นใจมากๆค่ะ ที่สำคัญที่สุดขอบคุณพ่อตูน ก้อยโชคดีที่สุดที่มีพี่อยู่เคียงข้างและ support ก้อยทุกอย่าง ก้อยเชื่อมั่นในตัวพี่ทุกเรื่อง เพราะก้อยรู้ว่าพี่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ก้อยและลูกเสมอ ขอบคุณที่จับมือก้อยไม่ปล่อย และคอยทำเสียง อืดอืดอืดในห้องคลอดประสานเสียงให้กับพี่พยาบาลนะคะ สุดท้ายนี้ก้อยและพี่ตูนขอขอบคุณทุกๆคำอวยพรและของขวัญที่ส่งมาให้น้องทะเลอย่างล้นหลามจากทุกๆคนนะคะ ทะเลจะรู้ไหมนะว่าหนูโชคดีมากๆ ที่เกิดมามีคนรักมากมายขนาดนี้ โตขึ้นมาหนูต้องรู้จักเป็นผู้ให้เหมือนกับที่ได้รับมานะครับ ดวงใจของแม่ แม่รักทะเลที่สุด เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ